สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวแอลจะพาทุกคนนะคะ มาชิมอันนี้ค่ะ อันนี้คือกล้วยกวนทอฟฟี่นะคะ ซึ่งส่งตรงมาจากพิจิตรค่ะ ขอบคุณคุณแม่มิกกี้อีกครั้งนะคะ จริงๆมันยังมีอีกหลายคลิปเลยที่แอลยังไม่ได้ลงช่วงนี้แอลแบบไม่ว่างตัดเลยนะคะ แต่ว่าแอลกินไปเยอะมาก แม่ส่งมาเยอะมากนะคะ ขอบคุณด้วย เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันดีกว่า ปกติอะแอลจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินกล้วยกวน อันเดียวที่กินน่าจะเป็นลูกหยีปะลูกหยีนี่คือลูกหยีกวนเนาะ แต่ว่าไออะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่เราจะกินเป็นแบบสดๆเลยแต่แบบกล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอ origi แต่ด้วยความที่คุณแม่ส่งมาแล้วของของจังหวัดพิจิตรโคตรดีเลยอะคือแต่ละอันที่กินไปอะคือมันรสชาติดีมาก อันนี้เขาเขียนมาเลยนะคะ ว่ามีแค่กล้วยนะคะ แล้วก็กะทิแล้วน้ำตาลแล้วก็เกลือ นี่จะบอกเลยนะว่ากล้วย 90% นะคะ กะทิแค่ 8% น้ำตาลแค่ 1% เอง แล้วก็เกลือนะคะเฮ้ยแม่งเป็นที่แว่นปะวะหรืออายุวะ เกลือคือเท่าไหร่อ่ะ อ๋อมันเบอร์ของมันอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับตาเรา ทีมงานขำเนี่ยกล้องสั่นนะเดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องอายุที่ไรนะ เป็นอย่างนี้ทุกทีนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้คือเพิ่งแกะเลยกระดาน วิลุ้นว่า คือด้วยความที่เห็นว่ามันใส่กะทิเข้าไปอ่ะแล้วดูลักษณะดิคือดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยกลิ่นก็โอเคอยู่นะ วิลมปะวะอ่ะคอยเอาของวางแบบนี้นะคะ เฮ้ยกลิ่นกล้วยออกมาเลยอ่ะ คือที่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งว่าพิจิตรกล้วยเยอะหรอหรือจริงเมืองไทยเรากล้วยเยอะทุกที่วะแต่พิจิตรอ่ะมันมี เมนูกล้วยแบบกล้วยตากหลายยี่ห้อต่างๆ เยอะมาก อุ้ย ดูดิ ดีอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะ เดี๋ยวติดกินกล้วยกวนก็ตอนเนี้ยทุกคน ความหนึบอ่ะ ที่ทุกคนเห็นอะ ความหนึบอันนี้คือ สำหรับแอลนะ ไม่ คือมันเป็นเหมือนความหวานจากกล้วยมากกว่า คือมันเขียนว่ามีน้ำตาลประมาณ 1% แต่แอลไม่ได้สัมผัสได้ถึงอันนั้นเลยอะ ความหอมความมันของกะทิกะทิจริงแน่นอน มันมีความเหมือนแบบมะพร้าวหน่อยๆแบบกลิ่นมะพร้าวหน่อยๆอะเฮ้ยอร่อยมากเลยอะ เนี่ยแอลเคยบอกทุกคนหลายคลิปเหมือนกันนะคะเวลาเราลองกินอะไรอะบางครั้งประสบการณ์แรกอะแม่งดันไปเจออันที่มันแบบไม่ใช่อ่ะและแอลเคยเป็นคนที่ฝังใจมันจะมีอาหารบางอย่างอย่างเช่นเมื่อก่อนบะจ่างไม่กินเลย คือไปตอนเด็กๆอ่ะเราไปกินเจออ่ะอันที่มันแบบตอนเด็กเราก็ไม่รู้เนาะมาเอามาอย่างเงี้ยไปกินเจอมันแบบกลิ่นเอยอะไรเอยไม่อร่อยเลยเมื่อก่อนเหมือนกันตอนที่ชาเขียวเข้าเมืองไทยแรกๆอุ้ย อยากรู้ไป search Google ดูมันเข้ามาปีไหนรู้อีกแล้วตอนนั้นวัยรุ่นอยู่แล้วก็คือวิอะไรก็ชาเขียวอะ พูดดีปะวะ ขนาด ไม่ยังชาเขียวเลยอะ ผ้าทำไมอะยังชาเขียวอะคิดดูลงไปถึงผ้าทำไมอะตอนนั้นอะแล้วแอลก็เลยแบบหุยไอติมชาเขียวอย่างเงี้ยแล้วคือพอมันเพิ่งเริ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทุกคนมันเหมือนกับว่า เราไปสัมผัสรสแรกมันแล้วมันเป็นแบบนั้น เราก็เลยคิดว่าแม่งเป็นรสเนี้ยเลยอะ เราก็เลยไม่ลองเลยจนกระทั่งเราเปิดใจตอนที่เพื่อนแบบเฮ้ยอันนี้ดีนะเว้ยส่วนอันเนี้ยที่เปิดใจเพราะอะไรรู้ป่ะ คุณแม่คัดสรรมาให้แอลแล้วคุณแม่มิกกี้ขอบคุณค่ะก็เลยแบบกล้าที่จะชิมเพราะว่าชิมทุกอัน แล้วคือมันจึ้งมาก มันหนึบอ่ะ มันเกาะตัว มันอร่อย มันดี คือ มันคล้ายๆ ความหนึบเหมือนกล้วยตากเลยว่ากินกล้วยตากมันจะมีความแข็งระดับนั้น เห็นแบบนี้ไม่แข็งมาก แข็งระดับนั้นแล้วก็ ความกล้วยชัด มะพร้าวชัดอันนี้คือมันเขียนว่าไฮโซฟู้ด ลองเข้าไปดูที่ไฮโซฟู้ดเพจก็ได้นะคะ แล้วก็มีอย.มีอะไรต่างๆอันนี้ดีค่ะหนึบ ไม่เละ และ ไม่มีสารกันบูดและธรรมชาติ ล้วนๆทุกคน อร่อยจึ้งปึ้งมากฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าหา contact เจอเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้วยอันนี้ใครไปพิจิตรอย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย